Wow!
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้องไทเกอร์พาเพลินจะพาทำน้ำยาปลากระป๋องจ้า นึกอยากกินนะคะ พอดีเห็นปลากระป๋องที่บ้าน ก็เลยจะทำเมนูน้ำยาปลากระป๋องราดขนมจีน แซ่บๆเลยจ้ะ วัตถุดิบไม่มีอะไรมากนะคะ พริก หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด โขลกให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบว่าจะโขลกแบบละเอียดหรือว่าจะเป็นไม่ละเอียดนะคะ แล้วแต่เลย แต่ว่าในส่วนตัวแม่ก็จะอยู่กลางๆนะคะ โขลกไปเลยจ้ะ โขลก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 นะคะ อันไหนอร่อยแล้วใส่เข้าไปเลยค่ะ โขลกเสร็จแล้วนะจ๊ะ เราก็ใส่หม้อเลยจ้า จากนั้นแม่จะนำหอมแดงที่หั่นไว้ลงไปในหม้อเหมือนกัน แล้วเทน้ำปลากระป๋องและก็เนื้อปลากระป๋องลงไปในหม้อค่ะ บางคนชอบเนื้อปลากระป๋องแบบละเอียดก็เอาไปโขลกได้นะคะ แต่ว่าแม่ก็จะชอบเป็นชิ้นใหญ่ๆค่ะ จากนั้นเราเทน้ำลงไปค่ะ เทน้ำลงไปไม่ต้องเยอะให้พอดีกับส่วนผสม ส่วนเนื้อปลาแม่ก็จะทำให้ชิ้นเล็กลงค่ะ แต่ไม่ละเอียดนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ น้ำเดือดเราเทน้ำปลาร้าลงไป แล้วแต่ว่าจะใส่ผงนัวหรือว่าน้ำตาลลงนิดหน่อยได้ค่ะ แต่แม่ไม่ใส่นะคะ ใส่แต่น้ำปลาร้าจ้ะ จากนั้นก็ใส่พริกโดดลงไปเลยจ้ะ ใส่แค่ 3 เม็ดพอนะคะ พริก 3 เม็ดพอ เพราะว่าจะเผ็ดนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครชอบเผ็ดใส่เยอะๆเลยจ้า สุกแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ใส่ใบแมงลักหรือผักอีตู่เราลงไปค่ะ หอมหอม น่ากินมากค่ะ นี่เลยขนมจีนของเรา ได้มาจากไหน ได้มาจากตลาดคลองถมบ้านเรา ในราคา 10 บาทค่ะ จากนั้นนะคะ แม่ก็จะราดน้ำยาปลากระป๋องลงไป หอมกรุ่น หอมหอม อร่อยอร่อย ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมการทำนะคะ น้ำยาปลากระป๋อง ราดขนมจีน แบบแซ่บๆ อร่อยอร่อยจ้า ขอบคุณมากๆจ้า